จืดหรือเปล่า
ไปกินกับเพอ
จำแจ๋ว กับลาบ
เพื่อหน่อยเลยจ้ะ
เราจานมาซื้อ จานมาซื้อไป ไม่ได้ใส่เสื้อเนาะ
ลูกถุงเลย อืม พ่อบนไม่ได้ใส่เสื้อนะคะลูกทุ่งมาก ยุง ยุงใหญ่มาแล้ว อยากถูกหวยนะพ่อเนาะ อยากซื้อแต่กลัวไม่ถูก <laughs> เสียดายเงิน อยากถูกหวยแต่ว่าลอตเตอรี่ก็ใบตั้งร้อยนะ ซื้อแล้วไม่ถูกก็นั่งหงอยเลยนั่งเศร้าเป็นหมาหงอยเลย ซื้อใบเดียวก็กลัวไม่ถูกพอซื้อหลายใบก็เสียเงินเยอะ แต่อยากถูก <laughs> ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าลงทุนซื้อหวยแต่อยากถูกหวยนะ
หมดบ่
ฮะ บอ กินไม่หมดหรอกแม่กินสองหน่อพอท้องอืด อัพชอบกินหน่อไม้มากนะ เอ้า โยนใส่แล้วก็ หลุดลง
เต็มบ่
มันเต็มแล้วกระสอบมันแตก
ร้อน นอกขาวก่อน
คิดถึงอัพไทยรัฐนะพ่อ
ครับ
ชอบกินแกงหน่อไม้มาก
อืม
เมื่อวานบอกแม่ว่าอยู่ขอนแก่นนะเมื่อวานนะ <laughs>
ฮะ
ฮะไม่ แม่ขำขนจักรแล้
ไม่ได้ใส่เสื้อมาถ่าย
<laughs>
นะ
นี่แหละลูกทุ่งดี
ร้อนร้อน ไปทานก่อน
ไอ้สีเหลืองๆนี่มันยังไม่จืดใช่ไหมพ่อ
ใช่พอดี ไม่ต้องใส่บีดีครับ ขมๆหน่อย
พ่อจะเป็นคนกินหน่อสีเหลืองใช่ไหม
ยุงกัดไหม
บอ จะรู้สึกไปเอง
อยู่ในเอวเนี่ย
อ๋ออ๋อมีมี
โอ้
<laughs>